สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ คน ผี ลี้ลับ หากท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ขอบคุณครับ ในปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง คาร์ล ลิส นักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน ได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่ง ไปถึงสำนักพิมพ์ South Australia Register ในจดหมายฉบับนั้น เขาเล่าเรื่องราวสุดเหลือเชื่อ ที่คาร์ลลิสได้ท่องเที่ยวตามหมู่เกาะมาดากัสการ์ และได้พบเห็นพิธีกรรมการสังเวยมนุษย์ของเผ่าฮึม โกโด ชนเผ่าที่อาศัยอยู่ตามถ้ำ ชนเผ่านี้เป็นชนเผ่าที่ล้าหลัง ยังคงเปลือยกายและใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์หิน โดยคาร์ลได้รับเชิญให้เข้าร่วมพิธีบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา โดยคาร์ลได้ติดตามผู้คนภายในชนเผ่าเดินเข้าไปในป่าลึก และไปหยุดลงตรงที่พื้นที่โล่งตรงคุ้มน้ำ ที่นั่นมีต้นไม้ประหลาดขึ้นอยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งชนเผ่าฮึมโกโดเรียกมันว่าเตเป คาร์ลลิสได้พรรณนารูปร่างลักษณะของต้นไม้นี้อย่างพิลึกพิลั่นไว้ว่า ลองนึกถึงภาพของสับปะรดสูงขนาดแปดฟุต และใหญ่ตามสัดส่วน แต่ผิวเป็นสีน้ำตาลเข้ม ดูแล้วแข็งเหมือนเหล็ก ใบแปดใบย้อยลงมาจากลำต้น โดยแต่ละใบมีความยาวประมาณ สิบเอ็ด ฟุต และเรียวเล็กแหลม ใบสีเขียวคล้ำ เหี่ยวแห้งและเหนียวมาก โดยมีของเหลวใส หวาน ดื่มแล้วจะทำให้เมา ไหลซึมลงมาที่แอ่ง กลางยอดมีมือพัน ยาวเหมือนเถาวัลย์ ยาวประมาณแปดฟุต มีสีเขียว การเฝ้าดูของข้าพเจ้าถูกขัดจังหวะลง ด้วยเสียงของชาวพื้นเมือง ซึ่งส่งเสียงอยู่รอบๆต้นไม้ ด้วยน้ำเสียงที่โหยหวน พวกเขากำลังสวดมนต์ ที่ล่ามของผมบอกว่าพวกชาวชนเผ่า ขอลุแก่โทษ ปีศาจที่ยิ่งใหญ่ประจำต้นไม้นี้ ขณะที่ยังคงกรีดร้องและท่องมนต์อยู่นั้น พวกเขาก็ห้อมล้อมเข้ามาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง และใช้หอกแหลมจี้บังคับให้เธอปีนขึ้นไปตามลำต้นอย่างช้าๆ สีหน้าของเธอดูสิ้นหวัง และเมื่อเธอปีนขึ้นไปจนถึงยอด ผู้คนรอบต้นไม้ก็ร้องตะโกนบอกให้เธอดื่มน้ำที่เหนียวข้นในเบ้ากลางของต้นไม้ต้นนี้เสีย เมื่อผู้หญิงผู้นั้นได้ดื่มน้ำนั้นแล้ว เธอได้ยืนขึ้นมาใหม่ ด้วยสีหน้าท่าทาง ราวกับคนบ้า แขนขาสั่นระลิก เธอทำเหมือนจะกระโดดลงมาจากต้นไม้แต่ก็ไม่ได้กระโดดลงมาและในขณะนี้ ต้นไม้นั้นที่ตอนแรกดูเหี่ยวเฉาราวกับต้นไม้ที่ตายแล้ว แต่ขณะนี้ มันกลับดูมีชีวิตชีวา กีบและใบของมัน เริ่มสั่นระลิก ราวกับ ความโกรธความเกรี้ยวกราดของอสูรกายหรือสัตว์ร้ายที่กำลังหิวกระหายก็ไม่ปานและสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นก้านใบ และมือพันราวกับเถาวัลย์ของต้นไม้นั้น กำลังโอบรัด บริเวณคอ มือ และรอบเอวของผู้หญิงคนนั้นอย่างช้าๆและรัดตึงแน่นขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกันนั้นเอง เสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวของเธอก็ค่อยๆแผ่วเสียงลงแผ่วเสียงลง จนกลายเป็นเสียงครางอึกอักในลำคอเท่านั้นและในขณะนี้ภาพที่เห็นตรงหน้านั้นต้นไม้ต้นนี้เอามือรัด ราวกับเถาวัลย์พันร่างของผู้หญิงคนนั้นไว้แน่น ใบพยายามหุ้มห่อร่างของเธอเข้ามาทีละนิดทีละนิด วงรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆราวกับงูอนาคอนดารัดเหยื่อไม่มีผิดเลยทีเดียว และในตอนนี้ ใบของมันค่อยๆขยับขึ้นมาเพื่อหุ้มห่อร่างของเธอที่ในขณะนี้เหยื่อของมันได้แน่นิ่งลงไปแล้วมันค่อยๆรัด และหุบไปลงอย่างเงียบเชียบ และในตอนนี้คาร์ลิส ได้บรรยายว่าเขาเห็นเพียงโคนของใบไม้ที่เบียดเสียดเข้าหากันจนแน่น และมีของเหลวคล้ายกับน้ำผึ้งผสมเลือดไหลออกมาจากลำต้น พอเห็นดังนั้น ผู้คนในชนเผ่า ก็ห้อมล้อมตัวเอง พร้อมกับร้องตะโกนชัยโยโห่ร้อง อย่างบ้าคลั่ง และกูกัน เข้าไปรอบต้นไม้นั้นและใช้มือลองของเหลวนั้นนำมาดื่มกิน อย่างหิวกระหาย จนเมาหมายกัน จนแทบเป็นคนวิกลจริตไปหมดและหลังจากนั้น ก็มีพิธีกรรมบางอย่างที่อุจาดตา จนคาร์ลิสไม่สามารถที่จะบรรยายได้ และหลังจากนั้นประมาณสิบวันคาร์ลิสเล่าว่า ข้าพเจ้าได้กลับมาณจุดจุดนั้นเพื่อจะดูของสภาพต้นไม้ปีศาจนั้น แต่ภาพที่เห็นก็คือมันอยู่ในสภาพเดิม เหมือนกับต้นไม้เหี่ยวแห้งใบตกลง ไม่มีแม้กระทั่งการไหวติงใดๆนอกเสียจากข้างลำต้นนั้น มีโครงกระดูกสีขาวตกอยู่ และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกเลย จดหมายฉบับนี้ถูกส่งให้กับหนังสือพิมพ์เมื่อปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด หลังจากนั้นจึงมีคนแปลมาลงในหนังสือพิมพ์เนื่องจากคาร์ลิสได้เขียนเป็นภาษาเยอรมัน และต่อมาเรื่องของต้นไม้กินคนนี้ได้ถูกตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ World ของกรุงนิวยอร์ก และนิตยสาร Register ของออสเตรเลียเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ทำให้เรื่องของต้นไม้กินคนนี้กลายเป็นที่สนใจของสาธารณชนเป็นอย่างมาก แต่ความเห็นของนักพฤกษศาสตร์และนักสำรวจหลายคนไม่ยอมรับเรื่องเหล่านี้ เนื่องจากฟังดูเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเกินไป อีกทั้งคนชื่อคาร์ลิสก็ไม่มีใครรู้จัก ทำให้เรื่องราวของต้นไม้กินคนนี้ค่อยๆเงียบหายไป แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงไม่เชื่อเรื่องราวของต้นไม้กินคน และได้ส่งนักสำรวจไปยังที่เกาะมาดากัสการ์เพื่อสำรวจเรื่องราวต้นไม้กินคนนี้อีกครั้ง แต่ทว่าเพราะเหตุใดไม่ทราบนักสำรวจไม่กลับมาอีกเลย หายสาบสูญไปอย่างลึกลับ จึงทำให้เรื่องราวของต้นไม้กินคนยังคงเป็นความลึกลับ มาจนถึงทุกวันนี้